ถ้าคุณต้องการให้คนลดสถานะเนี่ยมันต้องมาวิ่งไล่ล่าคุณ คุณต้องล่วงรู้ความคิดอีกฝ่าย คุณรู้ไหมครับหลักคิดอะไรที่คนอยากมีคู่ชีวิตคำถามคือวันนี้เวลาคนลดสถานะคุณเพราะคุณไม่รู้ครับคุณไม่รู้จะต้องพูดยังไงสิ่งที่คุณรู้อย่างเดียวคือวิ่งไล่ตามเขานะครับโทรหาเขาดีกว่า หาเรื่องคุยกับเขาดีกว่าทั้งที่เขาไม่อยากคุยกับคุณครับ แต่เพราะคุณไม่รู้ครับในหัวสมองมนุษย์เนี่ยครับ วิธีการคิดเวลามันจะชอบใครหรือเลือกใครเป็นคู่ชีวิตมันจะต้องผ่านกระบวนการความคิด3อย่าง หนึ่งเป็นเรื่องของ how ครับ how คืออะไรครับคนมันต้องเกิดกระบวนการคิดว่าเอ๊ะฉันจะทำยังไงที่ให้ได้คนนี้มาเป็นคู่ชีวิต2ครับ why ครับเอ๊ะแล้วทำไมฉันต้องเลือกคนคนนี้วะคนมันต้องการเหตุผล support ในใจ วันนี้คนขอลดสถานะคุณเพราะอะไรครับเพราะคุณไม่มีเหตุผลให้เขา support ความคิดตัวเองในใจครับ3ครับ what ครับ อะไรทำให้เราต้องตัดสินใจรีบคว้าคนคนนี้มาไว้ในอ้อมกอดแต่ในขณะเดียวกันครับคุณกลับทำให้เขาไม่ต้องคิดเรื่องนี้เพราะคุณไปทำอะไรผิดพลาดครับคุณกลับเป็นคนไล่ตามเขาเองครับคำถามคือเมื่อมีคนมาไล่ตามเราเราต้องคิดไหมว่าเฮ้ยทำไงดีวะให้ได้เขามาเฮ้ยทำไงดีวะมันไม่ต้องคิดแล้ว เพราะคุณไปไล่ตามคุณพยายามเอาหัวตัวเองยัดเยียดเข้าไปในชีวิตของเขา มันกลายเป็นว่าพอคนไม่ได้คิดครับว่า ทำไงให้ได้มาแต่คุณพยายามยัดเยียดชีวิตให้แก่เขาไปเขาจะมองว่าคุณไร้ค่าทันทีหลังจากคุณยัดเยียดไปแล้วเนี่ยนะเขาไม่ต้องคิดแล้วเนี่ยนะครับตรงเนี้ยพอวิ่งไล่ตามเขาแล้วรู้สึกว่าเขาไม่ได้ดังใจคุณทำอะไรครับคุณเริ่ม toxic ครับไปที่ไหนไปยังไงไปกับรถอะไรไปกับใครกี่คนทำไมไม่กลับบ้านทำไมกลับมาค่ำๆดึกๆแทนที่จะคิดเกมว่าทำยังไงดีให้เขาเนี่ยต้องคิดว่าเฮ้ยต้องลงทุนทุ่มเททุกอย่างเพื่อให้ได้ตัวเราไปให้ได้สิวะคุณไม่ได้คิดเกมนี้ครับ แต่คุณไล่ล่าพอคุณไล่ล่าแล้วอีกฝ่ายมันเริ่มรู้สึกเบื่อคุณ toxic ใส่ครับเริ่มเถียงพอเริ่มสร้างความ toxic มากขึ้นมากขึ้นครับอีกฝ่ายก็เริ่มที่จะอยากถอยห่างออกจากความสัมพันธ์อันต่อมาครับเขาจะต้องเกิดความคิดว่าอะไรทำให้เขาต้องตัดสินใจเลือกคุณเป็นคู่ชีวิตตลอดไป คุณมี เหตุผล support ในใจเขาไหมทำไมเขายังดองคุณเอาไว้อะทักมาหาคุณสักทีคือวันที่ไม่มีตังเงินเดือนยังไม่ออกขอยืมเงินขอความช่วยเหลือหรือต้องการให้คุณสนองอารมณ์บนเตียงเด็กๆก็ตามแต่คือการที่คุณจะทำอะไรก็ตามแต่คุณต้องแกะสมองของคนก่อนว่าคนคิดยังไงคนรู้สึกยังไงแล้วคุณจะต้องปิดคำถามในใจของเขายังไงครับวิธีการทำให้คนรู้สึกว่าเฮ้ยทำไงดีเนี่ยเพื่อให้ได้คุณมาเป็นคู่ชีวิตเนี่ย คุณต้องแก้ด้วยเลยครับแก้ด้วย future นั่นหมายความว่า คนจะไม่มีทางลดสถานะคุณไปจากชีวิต ถ้าเขาอยู่กับคุณแล้วเขามองเห็นว่าอนาคตเนี่ยมันจะต้องมีความสุข การทำให้คนรู้สึกว่าอนาคตมันจะต้องมีความสุข มีอะไรบ้าง นั่นคือวิธีการพูดให้คนรู้สึกว่าชีวิตของเราทั้งสองคนหรือทั้งครอบครัวเนี่ยมันจะต้องมีทิศทางที่ดีขึ้น คนจะเลือกคุณไม่ใช่เพราะคุณ toxic ครับ แต่คุณต้องใช้อะไรแก้ครับ ใช้ value ในการแก้ value หมายความว่าต้องใช้คุณค่าของคุณ วันนี้ถ้าคนคนหนึ่งเริ่มที่จะหมดรัก เริ่มที่จะหมดใจ เริ่มที่จะไม่ค่อยใส่ใจดูแล take care นั่นเพราะเขาเห็นว่าตัวของคุณมันไม่มีคุณค่า การที่คนมันเห็นว่าคุณไม่มีคุณค่า เพราะคุณหยุดพัฒนาตัวเองครับ สามครับนะอะไรทำให้เขาต้องตัดสินใจครับ ความกลัว ความกลัวทำให้คนตัดสินใจเลือกคุณเป็นคู่ชีวิตตลอดไป ความกลัวทำให้คนเลือกคุณคนเดียว ความกลัวคืออะไรครับ กลัวว่าคุณจะเจอคนที่ดีกว่าเขา กลัวว่าคุณจะมีความสุขกว่าเขา กลัวว่าคุณจะลืมเขา กลัวว่าคุณจะไม่เลือกเขา กลัวว่าจะมีคนอื่นมาแย่งคุณไป ถ้ากระตุ้นความกลัวของคนได้ เท่ากับการควบคุมพฤติกรรมของคน ครูคมมี 58 วิธีในการทำให้แฟนเก่ารู้สึกว่าคุณเป็นคนหายาก ให้พิมพ์ว่าได้ใจครับ แล้วตามด้วยหมายเลข1